ทนายเดชาลั่นแม่แตงโมเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็นหลังโพสต์ปริศนาโผล่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หลังจากเฟซบุ๊กแฮปปี้เมลอนพัชรวีระพงษ์ซึ่งเป็นเฟซบุ๊กของดาราสาวแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพด้านหลังของสาวที่คาดว่าคือกระติกบนเรือในคืนวันเกิดเหตุกำลังยืนโบกมือแล้วหันหน้าออกไปทางหน้าเรือพร้อมข้อความที่ทำให้เกิดการวิเคราะห์กันอย่างหนักเพราะข้อความได้เขียนว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจท่ามกลางข้อสงสัยอย่างมากว่าใครเป็นคนล็อกอินเข้าไปโพสต์ข้อความดังกล่าวซึ่งอย่างไรก็ตามร่างของแตงโมจะมีการทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 24 พฤษภาคมหรือวันอังคารที่จะถึงนี้ด้านทนายเดชาได้โพสต์ข้อความหลังจากเห็นเฟซบุ๊กดังกล่าวว่าเรียนสื่อมวลชนภาพนี้คุณแม่ไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กแตงโมเล่นไม่เป็นและไม่ทราบว่าใครเป็นผู้โพสต์จึงเรียนมาเพื่อทราบพร้อมระบุว่าผู้ที่เข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบมีความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์มาตรา 9 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ